สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อเกี่ยวกับ Wellness มาให้รับชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกันเรื่องไฟเบอร์หรือกากใยอาหาร หลายคนนะคะอาจคิดว่าไฟเบอร์เนี่ยช่วยแค่เรื่องขับถ่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือกุญแจสำคัญของ Wellness Lifestyle เลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมไฟเบอร์เนี่ยถึงสำคัญต่อสุขภาพ เพราะมันนะคะช่วยให้ลำไส้เนี่ยแข็งแรงและขับถ่ายได้ดีขึ้น ไฟเบอร์เนี่ยช่วยเพิ่มกากใยทำให้อุจจาระเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดี ลดอาการท้องผูกนะคะ แถมยังช่วยให้ลำไส้แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ อย่างต่อมานะคะคือคุมหิวอิ่มนานและลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่านะคะถ้าเราเนี่ยกินไฟเบอร์ให้พอไฟเบอร์จะช่วยให้เราอิ่มนานมากขึ้น และลดความอยากกินของจุกจิกได้ดีมากเลยค่ะ อย่างต่อมานะคะคือล้างสารพิษและกระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะ ไฟเบอร์เนี่ยล้างสารพิษและกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ค่ะ เพราะไฟเบอร์ทำงานเหมือนแปรงทำความสะอาดได้เลยค่ะ เพราะมันจะช่วยพาสารพิษและของเสียเนี่ยออกจากร่างกายของเราค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่ากินไฟเบอร์ยังไงให้สุขภาพดีแบบ wellness อย่างแรกนะคะ คือเลือกอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ เช่นข้าวโอ๊ต ถั่ว ผักใบเขียว และผลไม้ทั้งลูกค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำผลไม้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ เปลี่ยนจากขนมปังขาวเป็นขนมปัง whole grain ค่ะ เพราะมันเนี่ยมีไฟเบอร์ที่สูงกว่า อิ่มนานกว่า และดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ ต่อมานะคะ กินผักหลายสีในทุกมื้อของอาหารค่ะ นอกจากไฟเบอร์แล้วนะคะ ยังได้ทั้งวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพราะไฟเบอร์เนี่ยต้องการน้ำเพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าไม่ดื่มน้ำนะคะ อาจทำให้ท้องอืดแทนได้ค่ะ ไฟเบอร์นะคะไม่ได้ช่วยแค่เรื่องขับถ่ายค่ะ แต่เป็นตัวช่วยระดับตัวท็อปของ wellness เลยค่ะ มันช่วยให้เรานะคะลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ดีท็อกร่างกาย คุมระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้ลำไส้แข็งแรงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณกินไฟเบอร์พอหรือยัง ลองเพิ่มผักผลไม้และธัญพืชลงไปในมื้ออาหาร แล้วคุณจะรู้สึกว่าสุขภาพดียิ่งขึ้นได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังเรามาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ